สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ดี แท็ก นะครับ ในรอบนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน หก ตัวนะครับ เวลาที่เราจะกดสมัครไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิม ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ แล้วก็เน็ตแต่ละตัวนะครับ บางตัวก็อาจจะได้ บางตัวก็อาจจะไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันตรงโปรโมชั่นซิมของเราหรือเปล่านะครับ เราต้องลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สาม ดอกจันหนึ่งห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเน็ต ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ แล้วก็ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ตัวที่สองนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สาม ดอกจันแปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ตัวที่สามนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สาม ดอกจันหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หนึ่งวันเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมานะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่แปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตสิบจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ ตัวต่อมานะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสองเจ็ดห้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตสิบจิกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่หก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตสิบจิกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ นี่นะครับก็ให้เรากดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ